ดีวันหยุดสงกรานต์ค่ะ พามาชมบรรยากาศให้อาหารปลากันนะคะ เดี๋ยวไปให้อาหารปลากันแล้วก็ไปชมบรรยากาศกันนะคะ ก็ไม่ได้เข้ามาทักทายกันซะนาน ก็วันนี้มีโอกาสได้มาทำคลิป สวัสดีวันสงกรานต์ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันเรื่อยๆค่ะ ไปเลยค่ะ
โอ้ ตรงคุณ ปลาเยอะมาก เห็นบ่
ไม่ใช่แต่ค่ะ อ๋อมองนี้คือไม่มีป่าเลยไม่ค่อยเห็นป่า
นี่เด็กสันปลา
นี่ด้วย
มันเขาเจ้าเหืออาหารเหรออยู่พุ่นกินมันก็จุ่มอยู่พุ่นแหละ
แล้วมันว่ายตามมา
เห็นไหมพุ่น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 ฝ่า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  ป๊าด เห็นนะ
ตกปลา
ปลาตัวใหญ่ๆป๊าดว่ามันจุ่มกันอยู่พุ่นอ่ะ
ขนมปังอะไรจากป่าเนี่ย
เออ ครับไอ้ถุงละยี่สิบขนมปัง ว่าละต้องโต
เออพอนะพอแล้ว อยากได้อ่ะ
อืม ไป เดินไปนู่นเรา
มาแล้ว
อ่าพักตบพักตบคือหลายเนาะ
นกก็ได้
อืม ผักตบเยอะมาก ปลาก็หลาย
ธรรมศาสตร์
ธรรมชาติสร้างสรรค์ มาให้อาหารปลาค่ะ พอก่อน ปลาเยอะมาก
ขนมปังมาแล้ว ได้แล้ว